ทุกๆเช้า แม่สาวบาร์บี้กลางคืนจะไปเข้านอน และแม่สาวบาร์บี้กลางวันก็เริ่มวันใหม่ของเธอ แล้วถ้าวันหนึ่ง แม่สาวกลางวันลืมมาแทนที่แม่สาวกลางคืนล่ะ ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้ในลาลิลู ฉันอยากให้ชุดเดรสของฉันดูเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืน เราจะต้องการผ้าพิเศษเพื่อทำมันขึ้นมา ก่อนอื่นทำชุดบน ตัดชิ้นส่วนผ้า เป็นไซส์ที่พอดีเลย ติดริบบิ้นซาตินลงไป ชุดเดรสมัดรอบๆคอ วาดร่างวงกลม ตัดเปิดสำหรับเอว ชุดเดรสดูสวยมากเลย เหมือนกำลังมองดูท้องฟ้ายามค่ำคืนเลย มาทำหมวกทรงพระจันทร์กันเถอะ ดัดลวดเพื่อทำเป็นที่คาดผม ทำวงกลมด้านข้าง ดัดลวดดอกไม้ให้ดูเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
Wow!
ใช้กระดาษฟอยล์สีทำให้พระจันทร์ส่องประกาย พันมันรอบๆโครง โปรยดาวประกายลงไปด้านบน ผ้าโปร่งสีม่วงจะกลายเป็นผ้าคลุม โปรยมันด้วยดาว และติดมันเข้ากับส่วนศีรษะ ลาลิลูมีสไตลิสต์ที่ดีที่สุดเลย ฉันจะแนะนำเธอให้พี่สาวฉันเอง ดาวกลางคืน สวมชุดราตรีแสนสวย เริ่มทำงานหลังจากอาทิตย์ตกดิน ติดแหวนห่วงเข้ากับจี้ สอดจี้ข้างใน เทดาวประกายวิบวับข้างในขวดเล็กๆ และปิดจุกด้วยไม้ก๊อก ใช้เส้นสีทองเป็นด้ามถือ ทีนี้เธอก็เอื้อมไปถึงดาวได้แล้ว โอ้ ฉันเกือบลืมกระเป๋าถือแน่ ทันเวลาพอดีเลย ฉันต้องทำให้ท้องฟ้ามืดลง ดวงดาวช่วยไปที่ท้องฟ้ายามค่ำและส่องประกายเหมือนเพชรเม็ดน้อยที พี่สาวของดาวกลางคืนคือดาวกลางวัน เธอพร้อมจะมาทำให้เช้านี้สดใสขึ้นแล้ว ร้านเสริมสวยร้านนี้มีบริการลูกค้าแปลกๆอยู่หน่อย โอ้ ดาวกลางวัน เธอดูน่าทึ่งไปเลย แว่นกันแดดฉันอยู่ไหนนะ โชคดีจังที่ฉันไม่ต้องทาครีมกันแดด
Hmm.
ฉันดูสวยจังเลย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยถ้าไม่มีเธอ เธอเป็นร้านเสริมสวยร้านเดียว ที่เปิดตั้งแต่เช้าแบบนี้นะ แก้มของบาร์บี้ปกคลุมไปด้วยกระระยิบระยับ กลางวันเข้ามาแทนที่กลางคืนและเป็นแสงอาทิตย์แรกที่ส่องผ่านเมฆเข้ามา ดาวกลางวันกำลังขึ้นไปบนท้องฟ้า ตื่นเถิดชาวโลกอรุณสวัสดิ์ มาทำนาฬิกาปลุกกัน ตัดกลีบดอกไม้ออกจากดอกทานตะวันผ้าสักหลาด ติดมันเข้ากับนาฬิกา ติดฝาและขาด้วยกาวร้อน ดอกทานตะวันทำให้บาร์บี้นึกถึงพระอาทิตย์ดวงน้อยอยู่เสมอเธอเลือกดอกชนิดนี้เพราะอย่างนี้แหละ เอาแหวนห่วงมาและตัดมันแบบนี้ ระบายดอกไม้เป็นสีทอง โปรยตรงกลางด้วยกากเพชร ติดแหวนห่วงบาร์บี้จะได้ถือกระเป๋าถือได้ ดาวกลางวันมีกระเป๋าถือใหม่แล้ว และมันเข้ากับทุกชุดของเธอเลย บาร์บี้ดาวกลางวันนอนหลับใต้ผ้าห่มเมฆ เอาสายประดับไฟพลังงานแบตเตอรี่มา ใช้มันแทนกรอบสำหรับเมฆ ซ่อนสายใต้นุ่นยัดไส้หลายๆชั้น ทำเป็นทรงเมฆแบบนี้ คราวนี้ก้อนเมฆก็ทั้งนิ่มและนุ่มฟู เหมือนทำมาจากวิปครีมเลยล่ะ ดาวกลางคืนทำให้มั่นใจว่าคุณจะนอนหลับฝันดี ตัดหน้ากากจากกระดาษโฟมดำแวววาว ทำพระจันทร์ครึ่งซีกจากกระดาษโฟมสีทอง ติดชิ้นส่วนเข้าด้วยกัน ตกแต่งครึ่งหนึ่งด้วยดวงดาว ติดริบบิ้นยืดได้ด้านหลัง อ้า ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
Hmm.
ฉันลองตอนกลางคืนดีกว่าแฮะ ได้เวลาพักผ่อนแล้ว ตาของฉันก็ใกล้จะปิดแล้ว โอ้ นี่แหละที่ฉันพูดถึง หิ่งห้อยกำลังปาร์ตี้ใต้หน้าต่างอีกแล้ว ไม่เป็นไร ฉันมีหน้ากากแล้ว ตอนนี้หิ่งห้อยจะไม่รบกวนฉันอีกต่อไป วาดพระจันทร์ครึ่งซีกบนแผ่นกระดาษแข็ง ทำขาจากไม้เสียบ ติดไม้กาแฟเป็นฐานรองรับ ทาน้ำยาทาเล็บสีใส และโปรยพระจันทร์ด้วยกากเพชร ตกแต่งฐานด้วยดวงดาว ดาวกลางคืนรักศิลปะ ระหว่างที่ฉันยังมีแรงบันดาลใจ ฉันก็จะวาดรูป มันดูสวยจังเลย ฉันจะวางมันบนกำแพง ฉันรู้ว่าฉันมีพรสวรรค์ ไม่สงสัยเลยว่าทำไมฉันถึงได้เป็นดาวเด่นแห่งโรงเรียนดวงดาว มาทำชิงช้ากันเถอะ พันกระดาษทิชชู่รอบๆสายลวด เติมลวดลาย และทำให้มันเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว คลุมทุกอย่างด้วยกระดาษฟอยล์สีเงิน และม่วงไลแลก ห้อยพระจันทร์บนโซ่ตกแต่ง ชิงช้าสำหรับดาวกลางคืน พร้อมจะพาเธอไปสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้ว พระจันทร์ มานี่สิ ดาวกลางคืนกำลังเรียกหาเธออยู่นะ นี่ชิงช้าโปรดของฉันเลย ฉันมีฝันหวานที่สุดในจักรวาลตอนนั่งไกวมันล่ะ ทำรังจากเชือก ติดกิ่งไม้กับมัน คลุมด้วยเถาวัลย์ประดับ ใช้เถาวัลย์ทำเป็นด้ามจับ เติมของตกแต่ง และใส่นกสวยๆข้างในรัง ฉันสงสัยว่าบาร์บี้เจอกับเธอได้ยังไง ดาวกลางวันกำลังเดินไปที่สวนโปรดของเธอ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังมาจากในพุ่มไม้ ใจเย็นๆเจ้าหมา เดี๋ยวฉันจะไปดูให้เอง แค่นกตัวน้อยๆเอง เจ้านี่เองที่ส่งเสียงน่ะ เจ้าสัตว์น่าสงสาร และรังของมันร่วงลงมา ฉันสามารถคุยกับนกได้ พวกมันนี่แหละที่ปลุกผู้คนให้ตื่นมาในตอนเช้า เธอจะปลอดภัยไม่อยู่กับฉัน เจ้านกน้อย ดาวกลางวันใช้เวลากับนกเยอะมาก จนเธอหลับปุ๋ยในคืนถัดมา เธอยังหลับจนไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกอีกด้วย เป็นไปไม่ได้อาฉันหลับเลยเหรอเนี่ย ทำยังไงดี ฉันต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้ว มงกุฎของฉันล่ะ ดีขึ้นเยอะเลย ทำไมทุกคนถึงอยากตื่นแต่เช้ากันนะ น่าจะหลับต่ออีกสักชั่วโมงหนึ่งจริงๆ ดาวกลางคืนกลับมาแล้ว พี่จ๋า นอนหลับเต็มอิ่มหรือยัง วันนี้มาทำงานไม่ตรงเวลานะ คงจะเหนื่อยน่าดู นาฬิกาปลุกดอกทานตะวันจะช่วยปลุกให้ตื่นได้ แม้จะอยู่ใต้น้ำเลยนะ ทำไมถึงมาสายล่ะ ฉันจำได้ว่ามีคนตั้งนาฬิกาปลุกก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมง วันนี้ไม่มีใครสังเกตว่าเธอมาสายหรอก ฉันเสกคาถาไปบนท้องฟ้า และมันถูกปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆ มันแทบดูไม่ออกเลยว่ายังเป็นกลางคืนอยู่ แสงจันทร์ไม่ส่องผ่านเมฆเข้ามาเลย ทำได้ดีมากพี่สาว คุณชอบช่วงเวลาไหนของวันล่ะ กลางวันหรือว่ากลางคืน คอมเมนต์ด้านล่างเลย กดไลค์วิดีโอ กดติดตามลาลิลู และกดกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา